สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอาหารง่ายๆ อีกเด้อจ้า เป็นอาหารฝรั่งจ้ะ แล้วเฮาสิมาหั่นมันฝรั่ง ชิ้นใหญ่ไปแล้วมันสิบ่สุก โอ้ย สิแทงตาเจ้าของ ครึ้ม คือฝนสิตก ถ้าตกมาอีกจักรอบหนึ่งก็สิหนีเข้าป่าแล้วบัดนี้ ไม่ต้องสวยต้องงามหรอกจ้า เข้าปากคือเก่า ผัดเสร็จแล้วก็เฮาก็สิทำเบอร์เกอร์ เฮ็ดหมูเบอร์เกอร์ ให้เขาเจ้ากินแลงจ้ะ กินกับมันฝรั่งตัวนี้เลย แต่เฮาสิบ่เอาต้ม แต่เฮาสิใส่ทอดจ้ะ บ่แม่นทอดแบบน้ำมันเจิงน่องเด้ น้ำมันน้อยๆ ในกระทะนั่นล่ะจ้ะ ค่อยๆ ขัวมันไป โอเค ประมาณนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวสิไปตั้งกระทะ แล้วก็สิทอดเลยจ้ะ โอเคจ้ะ กระทะก็ฮ้อนละ เกลือจ้ะ นิดหน่อย น้ำมันบ่ต้องเยอะดอกเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ทอด แต่ว่ามันกรอบ เฮาสิกระดาษกระทะ เพราะมันเหลืองกรอบนอกแต่ว่านุ่มใน ตอนนี้ก็มาเบิ่งส่วนผสมของเบอร์เกอร์แล้วจ้ะ น้ำตาล 1 ช้อน มีไข่จ้ะ ที่จริงไข่มันตอกไว้แต่เมื่อคืนน่ะ แช่ตู้เย็นเอาไว้ ใส่ส่วนผสมเด้อ เป็นมันฝรั่ง ที่เฮาต้มแล้วมันเหลือ อย่าให้เสียของ ผงปาปริก้า หัวหอมจ้ะ ใส่เข้าไปเลย ไข่ลูกเดียวก็พอแล้วล่ะ ผักชีฝรั่งอบแห้ง ก็เอา นิดหน่อย พริกไทยจ้ะ มัสตาร์ด ถ้าใส่มัสตาร์ดสิบ่ใส่เกลือแล้วเด้อจ้ะ ช้อนหนึ่งเลย โอเคจ้ะ วันนี้เราก็จะมาขยำ คลุกให้มันฝรั่งกับหมูเด้อ ให้มันละเอียดเข้ากัน ในระหว่างที่เฮารอมัน หอม โอเคจ้ะ ก็ประมาณนี้ละจ้ะนี่ เดี๋ยวเราก็จะปั้นขึ้นทอดเลย มันกำลังเริ่มสุกจ้ะ ปั้นแล้วเริ่มทอดแล้วจ้ะ ได้กินทั้งหมู ได้กินทั้งมันจ้ะ เบอร์เกอร์ ตอนนี้เฮาก็เอาเบอร์เกอร์ใส่กระทะแล้วเด้อจ้ะ ได้ทั้งเบิดห้าก้อนจ้ะ เบอร์เกอร์นี่พิเศษคือว่า ได้กินทั้งมันฝรั่ง ได้กินทั้งหมูทั้งไข่ โอเคจ้ะ คิดว่าเบอร์เกอร์ของเราก็เหลืองกรอบสวยแล้วจ้ะ สองชิ้นก็พอ ชิ้นใหญ่เนาะ เริ่มเตอ โอ้ ร้อน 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 โอเคจ้ะ โอเคจ้า อาหารเย็นพ่อบ้านก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็เป็นเบอร์เกอร์หมู แล้วก็เป็นมันจ้า แล้วก็ผักก็คือแตงดอง แล้วก็เป็นซอสมะเขือเทศจ้ะ ทำขึ้นใหม่จ้ะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนว่าหมูอีกชิ้นหนึ่งเนาะ ข่อยลืมมันไหม้เบิดจ้ะ ก็ได้สี่ชิ้นที่ดีที่สุด เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า